Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับเราวันนี้นะครับจะมาเล่นตัวของ Ambessa เพื่อนได้รับชมกันนะ โอ้โหเพิ่งเปิดคลิปมาเพื่อเราก็จัด First Blood กันไปซะแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยนะสำหรับตัวของ Ambessa นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นให้เพื่อนดูสักหน่อยนะ แล้วตัวของ Ambessa เนี่ยก็ได้รับการปรับมาแล้วด้วยนะครับ โอเคแพนทิออนเขาโดดมาเดี๋ยวรอซ้อนยาโอะหน่อยนะ โอเค น่าจะได้หรือเปล่าทำไมแพนทิออนเขาถึงไม่ stun ล่ะเอาเหมือนเขาจะหลุดหรือเขาจะอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นเรื่องงามยามดีของเราครับ จัดไปครับผมมาถึง double kill ครับ เมื่อกี้ตัวของแพนทิออนนะครับผมไม่ยอมเล็งตัวของยาซึโอะนะครับ โดนป้อมตีตีตายไปนะ โอเคเดี๋ยวเราตัดทรัพยากรตัวของแพนทิออนนะครับผมก็พยายามอย่าให้ตัวของแพนทิออนเนี่ยเขาได้เล่นในช่วงต้นเกมนะ ถ้าเกิดเขา snowball ในช่วงต้นเกมได้เนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทีมของเราครับนี่ครับตัดให้หมดนะฝั่งตรงข้ามนะโอเคแล้วตัวของเคทลินเราฆ่าตัวของอาคาริได้ด้วยครับโอเค เก็บให้หมดครับปงปูกบอะไรพวกนี้เอาให้หมดครับเดี๋ยวไปแวะเลล่าอีกสักรอบหนึ่งนะผมว่าแจ็คเนี่ยน่าจะเป็นตัวปัญหาของทีมผมนะเพราะมียาโอะแล้วก็ผมแล้วก็ตัวเคทลินนี่แหละนี่แล้วเขาควงไปแล้วด้วยแบบนี้ต้องได้แล้วนะโอเคมาจังหวะนี้ยังไง ulti เข้าไปยาโซ ulti ซ้ำอีกทีนึงโอเคแล้วเหมือนแจ็คโหถึกจังแล้วเอาไปลงแล้วเอาไปลงคืออะไรก่อนเออแพนยอนมาถอยก่อนถอยก่อนถอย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 โอเคโชคดีไปครับเกือบโดนสวนนะตัวของแจ็คมันถึกมากเลยครับโอเคแล้วมังกรเกิดนะครับมังกรไฟนะพลาดไม่ได้ครับมังกร damage แบบนี้เราต้องเอาครับโอ้โหแล้วเขาอยู่กันเต็มเลยฮะแต่ว่าผมใส่เลยกันตัวของอาคาริใกล้ตายครับ ulti เข้าไปแต่ว่าไม่โดนครับตอนนี้มังกรเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วมีตัวของเคลินที่มาช่วยเราตีครับฉะนั้นนะแพนทิออนกระโดดมาโอ้โห Bullet Time โดนทุกอย่างครับแต่ว่ายังไม่ตายตัวของแพนทิออนไม่มี mana ครับเรียบร้อยได้มาหนึ่ง kill ครับโอเคลำต่อไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ตัวของอลิสตามันถึกมากแต่ว่าผมจะตายต้องถอยมาก่อนนะครับเก็บพันที่ฟุตตรงนี้นะแล้วตัวของเคทลินครับเก็บตัวของอลิสตาไปได้แล้วตัวมิฟาจูนก็ไม่น่ารอดนะเดี๋ยวผมเดินไปรีบต่อเลยแล้วกัน โอเค Rift ตัวนี้ก็น่าจะได้มาแบบชิลๆหรือเปล่าครับเพราะแพนทิออนเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางนะแต่ตัวของเวกสละชีวิตไปครับโอเคแต่ว่าจะเป็นการสละชีวิตของเวกที่ไม่สูญเปล่าเพราะเราได้ตัวของริสมานะตัวของแจ็คครับแบบนี้ต้องลุมปุ๊บ ulti เข้าไปแต่ว่าไม่โดนครับมามาต้องรอให้เขาควงก่อนแล้วเขาจะใส่สุดได้นะโอเคถอยออกมาครับโอเคแล้วเขาควงไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหแรงเกินอะไรวะเนี่ยแล้วผมสู้ไม่ไหว ตัวของแจ็คมันถึกเกินนะแถมมันแรงด้วยนะแล้วตัวของโอโดนอีกคนไหมเนี่ยโอ้โหผมว่าแจ็คมันเอาอะเรียบร้อยแล้วแจ็คมันเอาสุดครับจะมาแก๊งเขานะโดนเขาสวนเฉยเลยนะตัวของแจ็คนี่ปล่อยไว้ไม่ได้ละโอเคทางด้านเลนบนครับเหมือนจะมีการดวลเกิดขึ้นนะโอ้โหเราเพื่อนเราตายหมดครับแต่ว่าผมยกตัวของอาคาริได้ได้มาหนึ่งตัวครับจังหวะนี้จัดที่ตัวของอาวิฟอร์จูนก่อนเลยมานี่ครับเอาวิฟอร์จูนให้ได้ก่อนเอาวิฟอร์จูนให้ได้โอเคได้ครับเรียบร้อยตัวของอลิสตาทำอะไรไม่ได้ครับมีซีซีแต่ไม่มี damage ครับตัว damage ตายหมดแล้วครับช็อตนี้ครับเก็บหมดเลย triple kill ครับปล่อย Rift ชนเลนบ้านนะครับผมได้ตัวของเพจป้อมมาอีกแล้วก็ได้ป้อมมาอีกครับสวยงามพระรามแปดสุดๆแล้วช็อตนี้ผมน่าจะเกิดเลยนะเนี่ย แจ็คอีกแล้วครับไม่อยากยุ่งเลยนะแต่ตอนนี้คือเขาใกล้ตายครับต้องเอาซะหน่อยนะปึ๊บปึ๊บโอเคควงเหรอควง ulti ใส่เลยนะครับผมหลบ ulti เราไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เราไปตีเขาเนี่ยเราจะตีเขาไม่เข้าเพราะเขาควงอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราช่วยตัวของเว็กซ์เนี่ยตอนด้านเลนกลางครับโอ้โหแล้วเขาโดนแปะชูริเคนครับโอ้โหแล้วมีฟอร์จูน ulti มาแบบนี้กะฆ่าเลยหรือเปล่าแต่ดีนะอาคาริไม่กระโดดเข้ามาครับแล้วแจ็คอีกแล้วครับโอ้โหต้องลุมจริงๆนะพี่แกคือแบบสุดมากแล้วตัวของเพทิออนมาช่วยครับโอเคผมน่าจะได้อยู่ครับแล้วแจ็คเขารอดไปแต่ผม ulti ทุ่มลงไปเรียบร้อยตัวของเพทิออนมานี่ช่วยเพื่อนหรอ double kill ไปครับแล้วตัวของอาริสตาครับจะหนีไปไหนเราต้องไปอยู่ตรงเมกะเด้งอยู่เมกะเด้งโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราก็แฟดลงไปผมกระเด้งตามลงมาเรียบร้อยแล้วโดนตัวของซีเรียนครับระเบิดใส่นะโอเคตัวของแจ็คนี่เราเริ่มเอาลงครับแต่เรารู้ว่าคือเราต้องลุมเยอะมากๆนะตัวของแจ็คเนี่ยแล้วมังกรเกิดแล้วนะตอนนี้ โอเคมังกรตัวที่สองนี่ได้มาแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีใครมาโซนเลยครับมังกรดูดเลือดมาอีกหนึ่งครับนะครับเพื่อนเรานะครับโดนครับตัวของเวกโดนอาริสตาฆ่าตายทางด้านเลนกลางครับโอ้โหแล้ว แจ็คอีกแล้วครับยาโอเรายืนกับแจ็คไม่ไหวนะคือตัวแพ้ทางครับพอเข้าใจอยู่เพราะว่าตัวตีกับตัวที่มันบล็อก ดี พี เอส ได้เนี่ยต้องลุมครับต้องลุมเท่านั้นนะนี่เรา damage เราเหลือเฟือครับตอนนี้คืออ่าแล้วเมื่อกี้เหมือนจะแฟดติดด้วยครับแล้วอาคาริมาแบบนี้เรียบร้อยครับผมเลือดเด้งน่าจะได้หรือเปล่ามาดิอาคาริยังไงปึ๊บ ผม ulti ไม่ทันนะโอ้โหแบบแรงเกินแล้วโอ้ได้ไหมนะอย่าบอกนะว่าจะโดนเรียบร้อยอาคาริ double kill ซะงั้นนะฮะ เลนล่างอีกแล้วครับเลนล่างมีประเด็นอีกแล้วนะโอ้โหแต่รอบนี้เป็นตัวของอาคารินะครับผมไปปิดข้างหลังได้นะปิดกล่องครับเขาเรียกปิดกล่องเรียบร้อยเข้ามาหมุนได้มาสองอ่ะไม่ใช่ได้มาตัวเดียวนี่หว่าโอเคแล้วจังหวะนี้ทุ่มไปอีกครับตัวของอลิสตาตายไปครับบารอนนาชอครับต้องเอาแล้วครับจังหวะนี้ ไม่เอาไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามตายถึงสามตัวแถมเป็นตัวปัญหาด้วยนะ ก็จะมีแค่ตัวของแจ็คตัวเดียวนะนะตอนนี้ที่น่ากลัวครับแต่ว่าเรามีกันถึงห้าคนครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วตัวมีฟอร์จูน Bullet Time มาโอ้โหแล้วซีเรียนกลาง ulti อะอาสกิน skill slow ครับสวยมากแล้วเราได้ตัวของบารอนนาชอมาเป็นที่เรียบร้อย ตัวของมิฟอร์จูนจะไปไหนมานี่ครับ reset skill เรียบร้อยครับผมได้มาครับผม ace เลยนะฮะรอบนี้ได้บารอนนาชอมาด้วยครับ มาเล่นเลนกลางครับ ulti เข้าไปปึ๊บแต่ว่าไม่โดนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาบ้านก็ได้นะ creep เข้าเยอะมากครับแล้วตัวของอลิสตาครับโอเคอาคาริมาครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วผมโดน stun หน้าป้อมผมกำลังจะตายอาคาริเข้ามาแล้วเขาเข้ามาจริงโอ้โหแล้วแรงซะด้วยดิ อย่างแรงครับอาคาริแต่ก็ยังดีนะที่เราตายแค่คนเดียวนะครับผมสำหรับมังกรตัวที่สามครับโซดากอนนะตานี้เป็นโซไฟด้วยครับมังกรดินเราต้องเอาให้ได้นะได้โซมาก็จะยิ่งได้เปรียบครับ เรียบร้อยครับเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ulti เข้าไปโอ้โหแต่ว่าไม่โดนนะตัวของมิฟอร์จูนนะเมื่อกี้เขามายืนเหยียบบอร์ดพอดีแต่ว่าตัวของแจ็คนี่ผมไปปิดด้านหลังได้นะถ้าเพื่อนตามนะครับผมว่าแจ็คน่าจะอยู่ยากข้างหน้าเนี่ยแหละอ่าอยู่จริงอยู่จริงควงครับไม่ให้กลับไม่ให้กลับยังไงอ่ายังไงยังไงมาดิมามาควงไปแล้วควงไปแล้วเหรอควงไปแล้วเหรอจ๊ะควงไปแล้วเหรอจ๊ะ ควงไปแล้วเหรอจ๊ะเรียบร้อยครับ rampage ไปโดนระเบิดนะครับของตัวของซีเรียนเข้าไปนะเดี๋ยวเราไปปิดด้านหลังครับตัวของอลิสตานะแต่ว่าตรงนี้ก็ได้ครับ โอเคแบ่งกระจายกันไปครับ ตัวของอาคาริเนี่ยเราต้องระวังนะเพราะเราโดนเขาหลายรอบแล้วเอาหาว่าสู้ๆหนึ่งหนึ่งมันสู้ไหวไหมมันสู้ไหวครับแต่ตัวของมิฟอร์จูนมานี่กลัวที่ไหนป้อมคืออะไรไม่รู้จักป้อมป้อมคืออะไรไม่รู้จักไหลครับไหล ตัวของเอมเบซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นมันมากๆนะนี่มาหมุนหมุนครับชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะโอเคเรานี่วิ่งทั่วเลยนะแก๊งหมดครับไม่สนลูกใครนะแพนยอนจะ warp กลับบ้านจะ warp กลับบ้านทำไมไม่ให้ warp ครับเรียบร้อยตายฮะโอเคตอนนี้ที่ผมวิ่งไล่คิวเลยนะแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนดันบ้านกันไปมาเดี๋ยวเราก็เวท buff แดงตรงนี้ต่อครับตอนนี้มันแชร์ buff ได้ทุกคนแล้วนะครับโอเคตัวของอาคาริเหมือนเขาจะพยายามเข้ามาแย่งครับโอเคแต่ว่าเราได้นะมาดีมาดีมามาดีมามาดีมามามาอึ๊บแล้วผมกดไฮด้าไม่ทันครับถ้าเมื่อกี้ผมจิ้มไฮด้าทันนะตัวของอาคาริตายครับโอ้โหช็อตวัดใจครับแล้วเพื่อนเรานะพามาช่วยกันอย่างดีครับผมโอ้โห save ชีวิตตัวของยาโสได้สวยงามมากครับเพราะเกือบโดนแจ็คฆ่าตายละมาครับ fight บารอนนาชอครับโอ้โหแพนดิออนกระโดดมาแบบนี้แต่ว่าตัวของมิฟาจูนเดินหลงครับแล้วเจอเราพอดีแล้วกดตัวทองยื้อเวลาอยู่แต่ว่าเราจะเล็งที่ตัวของใครก็ไม่รู้จังหวะนี้ ulti โดนตัวแพนดิออนครับแต่ตัวมิฟาจูน Bullet Time สวยมากแต่เราเข้ามาลำอยู่ข้างในครับเรียบร้อยปั่นหมดครับปั่นหมดแบบนี้ triple kill ครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามพยายามจะยื้ออยู่ตัวของแจ็คแต่ก็ไม่รอดนะครับผมตายกันหมดห้าตัวนะเป็น fight ที่แบบว่าผมมุมผมมันสวยมากนะคือเมื่อกี้มิฟอร์จูนยืนไม่ได้นะครับกะว่าจะเดินเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ามิฟอร์จูนมันเดินมาทางผมพอดีนะก็เลยไปเล่นเขาก่อนเลยครับโอเคน่าจะจบแล้วครับ จี จี ดับเบิลยู พี ครับสำหรับแมตช์นี้ครับเป็นอีกตาหนึ่งที่ตึงมากนะสำหรับเอมเบรซ่านะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะอาจจะมีลำแบบมัวๆตัวๆบ้างนะ โอเคครับผม สกอร์รวมเกมนี้นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เอ็ม วี พี แน่นอนนะครับผมฆ่าไป สิบหก ตัวตาย สี่ assist เก้า นะสำหรับตัวของเอมเบรซ่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆครับ ถึงแม้ว่า meta เนี้ยเอาไปเล่น top lane น่าจะเก่งกว่าป่านะ แต่ถามว่ายังป่าได้ไหมมันก็ยังป่าได้อยู่นะ ใครที่ชอบเล่นตัวแบบพลิ้วๆลำๆใน fight ถึกๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวของเอมเบรซ่าเนี่ยน่าสนใจมากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะ ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม